วันนี้จะพามาดูสวนผสมค่ะ พี่น้อง <laughs> หญ้าก็ขึ้นหลายจะได้ตัดหญ้าแล้วพี่น้องเอ้ย สวนผสมมี <laughs> พี่น้องเอ้ยเบิ่งต้นบักพริก ต้นบักพริกเงนอยู่นี่จะ3 เดือนแล้ว <laughs> บ่ใหญ่เทีย วันนี้จะมาดูสวนค่ะ ต้นหอม อันนี้ฝั่งนี้หอมแดงด้วยพี่น้อง ฝั่งนี้หอมขาว มาดูพี่น้อง มีหยังนี่แม่นหยังนี่ <laughs> ต้นมะเขือเทศ คุณสาซื้อให้พี่น้อง ต้นมะเขือเทศสี่ต้นซื้อมามาลงใหม่ แล้วก็ต้นอัน ต้นอีหยังล่ะ ต้นหมักฟักคือจังบักแตงกวาอันแหมหมักฟักอีหยังสองต้น อันนี้มะเขือเทศกำลังออกลูกค่ะ เป็นหน่วยแล้วพี่น้อง เป็นหน่วยแล้วเป็นหน่วยแล้ว มีแอปเปิลด้วย เอ้ยมีสตรอเบอรี่ด้วย แอปเปิลอันหัวแต่เป็นยอด แอปเปิลก็มีพี่น้องสองต้น แอปเปิลมีสองต้น ลูกสีเขียวกับลูกสีแดง <laughs> อันนี้ส่วนผสมจริง ๆ อันนี้ผักชีหอมพี่น้อง ผักชีหอม ผักชีหอม อันนี้ผักสลัดพี่น้องลองเอามาแปะเบิงอันมันแน่นกันไหมมันแน่นกันแล้วมันบ่ใหญ่ ผักมันสิเป็นแต่ใหญ่ให้อีกบ่นี่ <laughs> คะน้าต้นน้อยคักพี่น้องมีผักชีหน่อยๆผักกาดกระจอนบ่ใหญ่จักเที่ย ผักอันนี้แม่มันนั่น มันทีกันพี่น้องมันบ่ใหญ่มันเหี่ยวมันก็สิเฒ่าเลยล่ะลองเอาออกมาแปะเบิ่งมันสิรอดบ่ เอาออกมาแยกออกมาเบิ่งแล้วว่ามันสิรอดบ่มันน้อยไหมพี่น้อง มันต้นน้อย มันต้นทีกันมันน้อยแฮงดู มันบ่ทันพอแปะดอกมันหั้งต้นน้อยลองออกมาแปะเบิ่ง <laughs> เฮ้ยอันนี้สตรอเบอรี่อันเก่าพี่น้อง บังโหลดบังโหลดนี่ล่ะ <laughs> โอเคค่ะ รอดู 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 <laughs> มึงดู หมา มึงดู มึงดูว่าให้อาบน้ำดูจะยังไงนี่ เบิ่งมันดูนี่ เบิ่งมันดูนี่ปองโก เกียกขวดขี้ดินพี่น้อง ขวดขี้ดินแม่มันฮ้อน มันเย็น มึงดูพออันนี้ไว้กระต่ายหมด อันนี้ต้นดอกไม้พี่น้อง ต้นดอกไม้ ต้นดอกไม้ <laughs> กำลังเป็น หญ้าอาทิตย์หน้าสิได้ตัดสนามหญ้าพี่น้อง โอเคค่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วฮ้อนแห้ง